วันนี้จะมาทำพริกหยวกยัดไส้
ผ่าพริกหยวกแล้วคว้านไส้ออก
ปรุงรสด้วยพริกไทย ซอสสอ น้ำมันหอย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมและแครอทสับ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำมายัดใส่พริกที่ควานไส้ออกให้เต็ม ตกแต่งด้วยพริกขี้หนูซอย
ไม่ต้องเอียงตามเลย
นำมาจี่บนกระทะ ทาด้วยซอสเทริยากิ หรือใส่หม้อทอดไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสเป็นเวลา สิบห้า นาที เสร็จแล้วตกแต่งใส่จานเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด